สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับสำหรับวันนี้เรามีความคิดเห็นและก็เรื่องราวดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ ประเพณีลอยกระทงนะครับเป็นประเพณีอย่างหนึ่งของชาวไทยเรานะครับซึ่งจะเกิดขึ้นในวันเพ็ญเดือนสิบสองหรือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ซึ่งสำหรับปีนี้นะครับก็ตรงกับวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมานั่นเอง เพื่อนๆได้ไปลอยกระทงกันที่ไหนบ้างหรือเปล่าครับ ซึ่งสำหรับปีนี้นะครับก็ยังอยู่ในช่วงเวลา ของการเฝ้าระวังโรคโควิด สิบเก้า นะครับ แต่ก็ยังมีคนไทยอีกหลายคนนะครับยังคงไปลอยกระทงกันเพื่อสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมอันงดงามของไทยนะครับ ซึ่งสำหรับประเพณีลอยกระทงนะครับก็ถือเป็นประเพณีที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับหลายๆครั้งที่มีการจัดอันดับประเพณีที่มีชื่อเสียงทั่วโลกนะครับนอกเหนือจาก ประเพณีสงกรานต์แล้ว ก็ยังมีประเพณีลอยกระทงนะครับที่มักจะเข้าอันดับไม่ท็อปสิบก็ ท็อปยี่สิบอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ยังเป็นประเพณีที่ชาวต่างชาตินะครับ ให้ความสนใจนะครับมาร่วมงานอยู่เป็นประจำนะครับไม่ว่าจะเป็นที่กรุงเทพ ที่สุโขทัยหรือว่าที่เชียงใหม่ ซึ่งสำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ ผมได้นำคอมเมนต์ใน channel ใน YouTube นะครับที่มีชื่อว่า China Highlight นะครับได้มาทำเรื่องราวนะครับเป็น เหมือนกับสารคดีแนะนำเทศกาลลอยกระทงในประเทศไทยนะครับ ในชื่อวิดีโอว่า Thailand ลอยกระทง Lantern Festival Story and How People Celebrate It นะครับผมก็เป็นวิดีโอที่เหมือนกับ จะแนะนำประวัติ ความเป็นมาแล้วก็พิธีกรรมต่างๆในเทศกาลลอยกระทงใน ประเทศไทยนะครับโดยที่ทางช่องนะครับได้เขียนแนะนำเทศกาลลอยกระทงไว้ว่าดังนี้นะครับ ลอยกระทงเป็นเทศกาลลอยโคมของประเทศไทยเป็นเทศกาลที่น่าตื่นตาตื่นใจเฉลิมฉลองนี้รวมถึงพิธีกรรมที่มีการปล่อยโคมลอยพร้อมเทียนจุดไฟในแม่น้ำและทะเลสาบทั่วประเทศไทย ในจังหวัดเชียงใหม่การลอยกระทงจะเกิดขึ้นในวันเดียวกับเทศกาลยี่เป็งที่มีการปล่อยโคมลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าทั้งสองงานนี้ดึงดูดนักเดินทางหลายล้านคนทุกปี เทศกาลลอยกระทงจัดขึ้นในวันพระจันทร์เต็มดวงในวันที่ สิบสอง ของปฏิทินจันทรคติของไทย ซึ่งมักจะตรงกับกลางเดือนพฤศจิกายนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เทศกาลลอยกระทงมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน คำว่าลอยในภาษาไทยหมายถึงการลอย และกระทงเป็นเรือรูปดอกบัวที่ทำมาจากใบและเปลือกของต้นกล้วย ดังนั้นในภาษาไทยเทศกาลลอยกระทงจึงมีความหมายว่าลอยเรือรูปดอกบัว ลอยกระทงเริ่มต้นอย่างไร ในอาณาจักรสุโขทัยโบราณเมื่อประมาณปีพุทธศักราช แปดร้อย พ่อขุนรามคำแหงได้ล่องเรือสำราญไปตามแม่น้ำเพื่อเฉลิมฉลองวันเพ็ญเดือน สิบสอง ในระหว่างการล่องเรือ นางนพมาศผู้เป็นที่โปรดปรานของพระราชาได้ประดิษฐ์กระทงใบแรก ซึ่งเป็นเรือรูปดอกบัวที่สะดุดตา ซึ่งทำจากใบตองโดยมีเทียนจุดเล็กๆวางอยู่ตรงกลางจากนั้นนางนพมาศจึงนำกระทงไปลอยน้ำเพื่อเป็นเกียรติแก่พระพุทธรูปและเทพีน้ำไทย ซึ่งก็คือ พระแม่คงคานั่นเองนะครับ ผู้เข้าชมได้รับแรงบันดาลใจจากการทำกระทงของนางนพมาศ จึงตัดสินใจทำตามผู้นำของเธอและประดิษฐ์กระทงของตัวเอง ในไม่ช้าแม่น้ำก็เต็มไปด้วยโคมไฟดอกบัวที่กระพริบอยู่ภายใต้พระจันทร์เต็มดวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงยินดีเป็นอย่างยิ่ง และทรงมีพระราชโองการให้เฉลิมฉลองวันหยุดทุกปีในลักษณะเดียวกัน ประเพณีลอยโคมจึงเริ่มต้นขึ้นในวันนี้ ลอยกระทงทั่วไทย โดยทั่วไปแล้ว การเฉลิมฉลองจะรวมถึงการแสดงพลุ ขบวนพาเหรด งานรื่นเริง และการปล่อยกระทงที่ทำด้วยมือที่ละเอียดอ่อน หากคุณสนใจที่จะสัมผัสกับเทศกาลลอยกระทงในประเทศไทยแล้ว ไม่มีที่ไหนดีไปกว่าที่เชียงใหม่ เชียงใหม่เป็นสถานที่พิเศษในช่วงวันหยุดนี้ เพราะเมืองนี้ไม่เพียงแต่เฉลิมฉลองวันลอยกระทงเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเทศกาลโคมไฟยี่เป็งอีกด้วย ครับนั่นก็คือคำอธิบายนะครับจากวิดีโอทางช่อง China Vision นะครับผม เดี๋ยวลิงก์ต้นทางนะครับจะแปะไว้ที่ช่องคำอธิบายเช่นเคยนะครับ เรามาฟังความคิดเห็นชาวต่างชาตินะครับ ที่มีต่อเทศกาลลอยกระทง แล้วก็เทศกาลโคมลอยยี่เป็งในประเทศไทยนะครับ มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกเลยครับ ท่านนี้ได้บอกไว้ว่ามันช่างสวยงามมาก ฉันอยากไปเชียงใหม่ คอมเมนต์ต่อไปครับ เขาเขียนไว้ว่า จริงๆแล้วฉันเป็นลูกครึ่งอียิปต์และครึ่งไทย โรงเรียนของฉันต้องไปลอยกระทงในสระว่ายน้ำ ทำไมเราถึงไม่ไปลอยที่แม่น้ำใกล้โรงเรียนของเรา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับ สถานที่ที่ดีที่สุดในการลอยกระทงคือเชียงใหม่ ซึ่งเทศกาลโคมไฟยี่เป็งจัดขึ้นในวันเดียวกันที่นั่น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับวันลอยกระทง หวังว่าสักวันหนึ่งคงจะได้มีประสบการณ์ที่นั่น ครับมาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาที่ Channel Last Le Blanc นะครับผม เขาทำวิดีโอที่มีชื่อว่า Thailand Lantern Festival นะครับ ในวิดีโอก็คือทางช่องนะครับได้ไปท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ โดยการขับรถไปนะครับ แล้วก็ไปในเทศกาลยี่เป็งนะครับ เดี๋ยวลิงก์ต้นทางก็จะแปะไว้ในช่องคำอธิบายอีกเช่นเคยนะครับ โดยทางช่อง Last Le Blanc นะครับ โดยสองคู่รักนะครับ ได้เขียนอธิบายเกี่ยวกับวิดีโอนี้ไว้ว่าดังนี้ครับ เพียงปีละหนึ่งครั้ง ผู้คนหลายพันคนมารวมตัวกันในจังหวัดเชียงใหม่ในประเทศไทย เพื่อสัมผัสกับเทศกาลโคมไฟที่เรียกว่าลอยกระทงและยี่เป็ง เมื่อได้เห็นไฮไลท์ของเทศกาลบนอินสตาแกรมผมต้องรู้ว่ามันเป็นไปตามโฆษณาหรือไม่ และความจริงมันก็ช่างน่าตื่นตะลึง ครับก็มีชาวต่างชาติมาคอมเมนต์ไว้เป็นจำนวนมากอีกเช่นเคยนะครับ เรามาลองฟังความคิดเห็นชาวต่างชาติกันนะครับ โดยท่านแรกครับ ท่านนี้ได้มาตั้งข้อสงสัยไว้ว่า ฉันสงสัยว่าผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของโคมไฟทั้งหมดนี้จะเป็นยังไง ในที่สุดพวกมันก็จะตกลงบนพื้นดิน หรือไม่ก็ในน้ำ และทำให้สถานที่นั้นไม่เป็นระเบียบครับ ก็หลายๆท่านก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ แต่ว่าก็นะนานๆครั้งนะครับ เพียงแค่ปีละครั้งเท่านั้นเอง คอมเมนต์ต่อไปครับ ท่านนี้ได้บอกไว้ว่า ฉันได้เคยเห็นการปล่อยโคมไฟที่ภูเก็ตในช่วงปีใหม่เมื่อ สองถึงสาม ปีก่อน มันสวยน่าดู คอมเมนต์ต่อไปครับ ผมอยู่เชียงใหม่เพื่อลอยกระทงและยี่เป็งในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นเวลา สาม วันที่ยอดเยี่ยม กับขบวนพาเหรดขนาดใหญ่ พร้อมรถยนต์ที่ตกแต่งอย่างสวยงาม และก็โคมไฟลอย เป็นประสบการณ์ที่ดีที่ฉันจะไม่มีวันลืม มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ประเทศไทยมีวัด วัฒนธรรม และอาหารที่น่าทึ่ง เราชอบไปพักผ่อนที่นั่น และเราอยากจะกลับไปอีกในไม่ช้า คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับ วัฒนธรรมในประเทศไทยมีมากมายมหาศาล และวิธีที่คุณแสดงให้พวกเราดูมันน่าทึ่งมาก ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เป็นประเทศโปรดของฉันเลยทีเดียว ขอบคุณสำหรับวิดีโอทั้งหมดของคุณ ฉันไปสถานที่ส่วนใหญ่ที่คุณและลอร่าแนะนำในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบ ตอนนี้เป็นสถานที่โปรดของฉัน ฉันไม่ได้แบกเป้ ฉันไปเที่ยวกรุงเทพและภูเก็ต พร้อมกับเกาะอื่นๆที่คุณแนะนำในตอนนั้น ฉันยังมีอีกมากมายที่ฉันอยากทำและดู รอไม่ไหวที่จะกลับไปในปีหน้า ครับพวกเราชาวไทยก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ นี่เป็นวัดโปรดของฉันในเชียงใหม่ประเทศไทย ทุกครั้งที่ไปเมืองไทยเราจะไปเยี่ยมชม นอกจากนี้เรายังเดินทางผ่านป่า เช่นเดียวกับวัดสีขาว มันถูกสร้างขึ้นสำหรับนักท่องเที่ยว สำหรับความคิดเห็นนี้นะครับ วัดสีขาวก็น่าจะหมายถึง วัดร่องขุ่นในจังหวัดเชียงรายนะครับ มาดูกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันมีอารมณ์ที่หลากหลายนะในการดูวิดีโอนี้ ใช่วิดีโอของคุณมันดีมาก คุณภาพของการถ่ายทำ มันทำให้ฉันรู้สึกอัศจรรย์ แต่ฉันมีแค่ความรู้สึกว่าโคมไฟเหล่านั้นจะไปที่ทะเล และมันอาจจะเป็นหายนะต่อธรรมชาติ ฉันเคารพในประเพณี มันทำให้ฉันรู้สึกข้องใจในบางประเด็น ครับก็ถือว่าเป็นความคิดเห็นที่น่าสนใจนะครับ ในประเด็นของโคมลอยนะครับ ที่อาจจะสร้างความเสียหายนะครับ โดยเฉพาะไฟไหม้นะครับ แล้วก็ที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับ ก็คือเวลาลอยกระทงเสร็จแล้วเนี่ย รุ่งเช้าขึ้นมา กระทงเหล่านั้นก็จะกลายเป็นขยะนะครับ ซึ่ง พวกเราก็คงจะต้องคิดวิธีแก้ไขปัญหาต่อไปนะครับ และคงต้องเดินทางสายกลางนั่นแหละ เพื่อให้สิ่งแวดล้อมนะครับ สามารถเดินคู่ไปกับประเพณีและวัฒนธรรมดั้งเดิมที่เราทุกคนจะต้องควรจะรักษาไว้นะครับ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ประสบการณ์ของคุณมันช่างยอดเยี่ยมมาก ฉันคิดถึงเชียงรายและเชียงใหม่เป็นอีกส่วนหนึ่งของประเทศไทยที่ทำให้คุณต้องทึ่งกับวัดและวัฒนธรรมของพวกเขา มาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวต่างชาติท่านต่อไปนะครับ ผมและภรรยาใช้วิดีโอของคุณเพื่อวางแผนการเดินทางมาประเทศไทยในปีนี้ หาดไร่เลไม่ทำให้ผิดหวังและลงเอยด้วยการอยู่ที่นั่นเกือบตลอดทริป เรากำลังวางแผนเดินทางไปที่บาหลีในเดือนมีนาคมนี้ และแน่นอนว่าจะใช้คำแนะนำจากวิดีโอบาหลีของคุณ ขอบคุณที่ทำทุกอย่างและโพสต์วิดีโอที่มีคุณภาพ เรามาต่อกันอีกสักหนึ่งคอมเมนต์นะครับ ท่านนี้ได้เขียนไว้ว่า ลอยกระทงเป็นเทศกาลที่ฉันชอบที่สุด คุณไม่จำเป็นต้องไปงานปาร์ตี้ที่จัดขึ้นทั่วเชียงใหม่ คุณสามารถเฉลิมฉลองได้ในเมือง ครับผมนั่นก็เป็นคอมเมนต์ต่างชาตินะครับ ที่มีต่อเทศกาลลอยกระทงรวมถึงเทศกาลยี่เป็งนะครับ โดยเฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับสำหรับเทศกาลลอยกระทงก็ถือว่าเป็นเทศกาลระดับโลกนะครับ ถ้าพูดเช่นนี้คงจะไม่ห่างไกลจากความจริงไปนักนะครับถ้ามีการจัดอันดับเทศกาลทั้งโลกเนี่ยเราจะเจอบ่อยๆนะครับ เกี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์นะครับ เทศกาลลอยกระทงที่ถูกจัดอันดับให้ติดหนึ่งในสิบเทศกาลที่ควรจะต้องไปสักครั้งในชีวิตนะครับ เห็นอยู่บ่อยๆนะครับ โดยเฉพาะเทศกาลลอยกระทงที่เชียงใหม่นะครับ งานยี่เป็งรวมถึงเทศกาลลอยกระทงที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ ก็นับเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ เราก็ต้องรักษาวัฒนธรรมประเพณีของเราไว้นะครับ ซึ่งก็จะต้องควบคู่กับการรักษาสิ่งแวดล้อมไปในเวลาเดียวกันด้วยนะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ จาก Up Comment นะครับสำหรับวันนี้ต้องบอกว่าสุขสันต์วันลอยกระทงนะครับ ถึงแม้จะย้อนหลังไปนิดนึงนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ